มหาตะวัน ใครไม่ให้รางวัลให้ไอ้นั้น บวมเปล่ง หน้าท้องให้ลายปลอย นมก็ห้อยตรงเองผัวให้มีเที่ยวเก่งเล่นบ้องเด้งให้เสียเจ้าเบอร์
โอ้ย
ยักก็เพลงหนังดอกเว้ย
คาถามหากู
เขามีแต่คาถามหานิยม
คาถามหานิยมนี่
เออ
โอ้เดี๋ยวเอาสตังค์ก่อน
โอ้มาแล้วเห็นไหมนั่นน่ะ
ขอบคุณค่ะโอ
ใจดีเล้ย
ยนึกว่าจะใคร
นั่นแล้วก็นี่พี่ชายใหญ่ลูกชายลูกชายยายสม
นี่นะ
นี่แล้ว
โอ้
ขอบคุณค่ะ
หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
นั่น
เออเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเห็นไหม
จ้า
เออท่าน
เนี่ยเนี่ย
ท่านสอทอ
อืม
จ้า
นี่พี่ผู้หญิงคนนี้เอารางวัลมาให้นี่เพิ่งขายที่ได้นะนี่
อาปานี่นี่เศรษฐีเมืองเขื่อนอุบลเลยนะเนี่ย
เออ
เจ้าของที่นาราชาที่ดินเลย
เออ
มาแจกรางวัลให้เลย
ใช่
โอ้ขายอะไรได้ล่ะเนี่ย
ขายที่นอนเก่า เพิ่งขายได้ร้อยห้าสิบบาทลูกเยี่ยวใส่
โอ้ยเธอที่แดนน่ะ
อ่ะ พี่ พี่น้องเอ้ยไปมึงไปเอารางวัลมึงไปไหนล่ะไหน
เอาเขาอยู่ด้านนี้
อาติ
เออ
โอ้อีฉันรายงานตัวยายมอดพรขุนเดชเพชรบ้านแพงจ้า
เอาขึ้น
อีสันแหลมทองเพชรบ้านแพงค่ะ
จ้าฉันเป็นคนโคราชแต่ว่าดิฉันเนี่ยตอนนี้มาเอาผัวอยู่หมู่หนึ่งนี่แหละจ้า
ดิฉันเป็นคนนนสังค่ะมาเอาผัวฟากภูค่ะ
เหรอ
ทั้งนี้มาขามผู้มาเอาเจ้ามาตะบูหนึ่ง
อืม แมน
เจ้าเป็นเมียใครล่ะเนี่ย
เอาเมียผู้ใหญ่สีดอกเด้นี่ ไปแต่ว่าผู้ใหญ่สีนี่ทุกวันกูเริ่มเบื่อแล้วแหละ
ทำไมอ่ะ
กูจะไปเอาสอทอสุพจน์แล้วแหละ เจ้าภาพใหญ่ด้วย
ยูทูบเบอร์ดิเป็นยูทูบเบอร์เบอร์หนึ่งได้ดิ
ฮะ เออนี่นะ
เออ
เออ
มึงเอาใครก็ไม่ว่าหรอกแต่มึงอย่าเอาแฟนกูเด้อ
ผู้ไหน
อืม
อบตไอ้นายกเสียงนั่นแหละ นายกเสียงบ้านขามมันบ้านน้องขามนั่น
เหรอ และอีนี่มึงมาจากบ้านสัมพันธ์นี่นี่ มึงมาแต่ไหน
อันเดียวกันนั่นแหละ
อันเดียวอะไรอันเดียวกัน
มาแต่บ้านเดียวกันนั่นแหละ
เออ มึงมึงงงแล้วเดี๋ยวมึงงงแล้ว
เอ๊ะ
จ๋าใครเราเรียกมอดมอดปานเสียวแท้
ให้ให้กินขวดมาแล้วนะวะ
มึงฟังกูพูดก่อนเดี๋ยวโอ้ยไม่เอา
ไม่เอา
จะเอาเงินไม่เอาดอกเราน่ะกินไปเถอะขวดเดี๋ยวมันคืนแหละแต่นั่น
ไหนว่างั้น
ก็ดูว่าถือไปไปไหนมาไหนพี่น้องเอ้ยวางเย็นนี่เห็นผู้อีแม่เอ้ยอ่อนซอนหลายเจ้าภาพจุด วันนี้ก็วันเกิดของคุณแม่สมเด้อ
อ่ะ
ว่าทีเดียวดอกฉันสมนั่น
จ้า
เพราะว่าชื่อพ่อฉันดา แม่สมก็แปดสิบปีแล้วเนาะแม่เนาะ เออปีหน้าสงสัยแม่ต้องแปดสิบเอ็ดแน่เลย จ้า ที่นี่มาเย็นนี่จุดผู้อย่างงามงาม
เอาเมื่อสักครู่เนี่ยผ่านไปเมื่อสามสิบนาทีที่แล้วนี่
เออ นี่
จ้า
อันทางนี่เอายังไงนี่ไปพากันไปปูเสือคุยกันบ่ดึกก็ได้
เออไปคุณยายไปนั่งคุยให้มันแล้ว
เอากับคนไข้แน่เนาะเขาก็ขอถ่ายรูปแล้วเนาะ
เออ ที่จะเล่าเรื่องผู้ให้ฟังพี่น้องไปเห็นกันไหนกับผู้ก็ไม่สงามคือกันนี่กันนี่งามจริงๆใครเขาก็เรียกผู้กันหมด แต่ว่ามีแม่ใหญ่อันหนึ่งไปเข่าห้องน้ำฉันก็ไปเข่าก็ไปฟัง เรียกนี่คือหมูยังไง
เพิ่นเอิ้นว่าจังไดเด้อนี่
พอแต่ผู้จุดตึ้มอุ้ยหีหล่นไปล่ะ เออพอแต่ว่างั้นนะกูก็เลยเขี่ยดินหาช่วยกันเลย กูหาหีแค่นั้นแหละ
ห่วยปานนี้มดแดงบ่ยองหรอว่าปานนี้
ไม่ตื่นเช้ามาอย่าได้เอาไม้สาวไปต้อยเอาที่บนห้างอยู่
มดแดงสมเขาต้องบนเป็นมดแดงงำ
แม่นพี่น้องเอ้ยวันนี้คนมาหลายหลาย
หลายแล้วงั้น
ดีใจกับแม่สมดา
จ้า
นั่นดิแม่สมเอ้ยแม่สมนั่งอยู่ตรงไหนเนาะ โอ้แม่สมอยู่เต้นอยู่นี่
เออนู่นนู่นคุณแม่ใส่เสื้อมากะแลงนี่นู่นน่ะ
โอ้ จ้า
เออ
แม่
มาไหมเนาะนายกไอ้นายกเสียงนี่เนาะบ้านน้อง
ถ้าถ้าแม่เดินไม่ไหวไม่เป็นไรเด้อแม่เด้อฝากลูกแม่มาก็ได้
ฝากอะไรแล้ว
นะ
ฝากอะไร
เอาจากแล้วแม่จะฝากอะไรมา วันนี้คนหลายดีใจกับร้านค้าร้านขายด้วยนะจ๊ะ
ดีใจก็เพิ่นได้อย่าง
ดีใจตัวสิขายของดีก็เหมือน
ของดีจังไหนเขานึ่งตีหลานอยู่กิ้งหน้ากิ้งหลังอยู่
มันเป็นอย่างมันจะตี
แค่ให้ขังได้ของไม่ได้ขาย
ของไม่ได้ขาย
เออฉันมาจากจุดบั้งไฟนะคะ
แสดงว่าขายของไม่ดีไม่เป็นไรปรึกษายายมอดเด้อ
เอามีวิธีนี่
เอามีตัว
มีสูตรดีติ
สูตรยายมอดนี่รับรองว่าเกลี้ยง
อ่า
เอา
ทุกร้านเลยถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ยายมอดเอากระดาษปากกามาเขียนป้ายใหญ่ๆเขียนว่าโรงทาน
เอาเขียนไว้เด้อพี่น้อง
ถ้าไม่หมดเดี๋ยวได้เตะปากยายมอดเลย เออกูนี่แหละเขาแถวก่อนหมู่
มอด
ฮะ
ถ้าพอมึงไปเฮ็ดเด้อ
กับพ่อมึงก็เข่าแถวหลังกูมา
ถูกเบิดโคตรมึงอะล่ะ กันเขียนว่าลงทานนี่
อ่ะมามามาคุณยายมา
ฮะ
มาจากบ้านไหนกันบ้างเนี่ย
เอามันมาแต่ไหนกันเบิ่งนั่นมาแต่กุดกันวันนี้หึงไง
โอ้อะคุณยายมาจากอ่ะไอ้นี่เหลือคุณ
สาวต้อยเงาหลักคายอ้อยต้อยเงาหลักคายอ้อยต้อยเงาหลักคายอ้อยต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 ้อย ต้อยเงา ต้อยเงาต้อยต้อยต้อยเงาหนีไปใส่อาย
อีปอด
ไม่
เวลาโมงตกเบรก
ไม่อยาก
เต้ายังไงโอ้ยเพลงหยังนี่เพลงหยังเนี่ย
เอาจินตลาเขาจะเตาง้อย
เอาเตาง่อย
ของข่อยก็ต้องต้อยเงาเหรอเนาะ
มึงต่อยเงา
เออ
มาจากไหนก่อน
ต้อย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  ต้อยเงา ต้อยเงาต้อยต้อยต้อยเงาหนีไปใส่อาย โอ้ยขอบพระคุณหลายๆจ้าสำหรับยี่สิบบาท
แต่
พี่สอทอ
พี่สอทอ
เอาพี่จะไหนมาเฉวแล้วหน่อยเถอะ
โอ้กูหูจักอยู่ว่าเราเกิด
โอ้ โอ้พี่กับพี่หยอกซื่อๆเป็นอย่างจะวางสั่น
ว่าเราเกิดวันจันทร์เนี่ยนี่ เดี๋ยวเอาเงินก่อนจะสิมา
เกิดวันจันทร์มันสีเหลืองตี
สิมาแหม
สีมาจากไหน
แก้วเราเหลียง
อาปาด
โอ้เวอร์
ไม่อ่ะ
คนคือหลายแท้
เพราะหลายแต่อีหางานฟรี
อันว่าว่า
ไม่อ่ะ
สมมติว่าเก็บปัดแต่บัดที่เหนียว
โอ้ยผมมีผู้เงินสีมาแล้ว อุ้ยสวัสดีพี่น้องชาวเฉียนอุบลฮอดไวค่ะ
อีฮะอีหยังเขียนอุบลฮอดไป
เชียนอุบลรัฐ
เอามึงเว้าไปเด้อขออนุญาต
เอา
ไอ้ยังอ่ะ
เออมาเขามาบอกทั้งพี่จะน้อยใบพันกับฟงมาหาเฮาดอก
นี่แม่จำปาน้ำทิมเลยเด้อนี่
นี่
นี่แล้วเจ้าพักใหญ่
เออเขาจะมากินมาทานน้ำตัวนั้นน่ะ
คือดีแท้
เอา
เมื่อ
แม่หนัง
มึงจะร้องแม่ร้องเพลงจังสันนะ
แม่หนังนี่พ่อ
อันมึงร้องเพลงจังสั่นนะ
นี
นายกหมูนายกเชียง
กูบอกเลยว่าเฮ็ดจังได๋มึงก็บ่ดัง เอ ไอ บ่เปิดการมองเห็น
เออ
เอ ไอ ว่าเปิดการมองเห็นลองเพลงไหน เอ ไอ จังสิเห็น
โอ้เพลงรุ่นจะน้อง
เอาลองสู้ฟังเลยใหญ่
เมลัน
เมลันเมลันเลย
นาคือบักแตงจริงเน่าเนี่ยมึงจะมาลองไม่ลอนไม่ลอนแม่งอย่างอยู่นี่ เฮ้ย เดี๋ยวเบิ่งหนาวันพ่องหนีบเกาอีฮา
มันดีตอนมันมีท้องอยู่หั่นน่ะ เอาเบอร์ไปใส่แล้ว
อันรอด
ฮะ
กูสิภาพเปลี่ยนอาชีพเศร้าเล่นตลกเฮ้า
มึงสิพากูเห็นหยัง
ล่าออกจากสาวลอยกูสิพาไปหาขายพัดนี่
โอ้ย บอกปัดจะได้ขายหรอก
โอ้ยบ่ได้ขายจะได้ผุนนะข้าเจ้ามีสุคน
อยู่ใส่เดียวเนี่ย
เอาไหนใครมีพาร์ทวียกขึ้นจ้า
ว่า
อายกขึ้นค่ะบอสโจแจกคนละหนึ่งหมื่น
อีหลีเนี่ย
เออเอายกขึ้น ยกแล้วก็โบกไปโบกมาโบกมาโบกไปโบกมาโบกไปค่ะ
โอ้ยมึงต้องเอาเป็นบ้าน้ำมันหน่อยล่ะ
เอามามามารีบๆมามีเวลาจำกัดนะครับวันนี้
เอา
ค่ะ
เออมารวมเรียนเกมนะ
สวัสดีค่ะบอสโจ
มัด
เอา
บอสโจติคะนี่เอาบอสโจจะได้จะมาเถ่าแท้
โอ้ยมึงอะไร
ผัดอยู่ในยูทูบก็บ่อ้วนลึงๆยังชี
อีเวอร์
ไม่หยัง
มึงเบิ่งดีๆมันมาแม่นบอโจ
แมวกระเบื้องคัก ผู้ใด
พอหยุดโคโสขนาด
โอ้ตีโอ้ขอโทษค่ะหนูตาบ่ถึงค่ะ
โอ้ยไปเห็นตาไม่ได้แล้วมึงนะ
ว่าสิเฮ็ดอยู่พอ
เออเอามาจากบ้านไหนก็ได้
เออมาจากกันบ้านปลาไหลบ่นอนแจ็คเทียค่ะ
เอาอีหยังปลาไหวบ่นอน
ไม่ยังป้าไหวบ่นอน
ปลาไหลนางค่ะ
บ้านป้าไหวนั่ง
โอ้ย
แถวนี้บ้านกูกูจักเบิด
เอาตี
เออ
อีนี่บ่บอกก็รู้ว่าอยู่บ้านใด
เกต บ้านไหน
อีนี่อยู่บ้านชาติตะวัน
อีห่ามึงอย่าบอกนะกูเห็นยังไงแค่บ้านกูโย เออ
เอา
ให้สิได้เรียนไปเจม
มาเอมี่มาลูกมา
เอาเย็นนี่
เอมี่
เออ
โอ้ ชื่อฝรั่ง
ไปละ
เอออ่ะอันนี้ตัวแทนจากบริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดวันนี้มาร่วมเล่นเกมนะครับนั่นก็
เออ
เนี่ย
คือเกมบอกใบ้ทายคำเอาที่ในสิบเอ็ดก้อนมาเล่นมา
เอาเรียน
ไปเล่นเลย
เออ
อีนี่มันมาแต่บ้านนั่นกุดกันวันว่าจักกี่ปอมใช่
พูดกันหวาน
อ่ะมา
ต้องเป่ายิงสุบตัวเนาะ
เป่ายิ่งฉุบกันนะครับหาคนเออ
เป้ายี่บ่เดี๋ยวนี้ โอ้ยอีปอบนี่นะ เป้าไม่มีท่านเดี๋ยวนี้เนี่ยนี่นี่นี่
จังซี่
เอ้ยโอ้ยแต่หนาผมมึงก็ปึกแล้วเนาะเป้าชิงชุบ
ข่อยชนะเจ้า
นี่กูนี่ชนะ
เอาเจ้าคือชนะข่อยเอา
เอากูหามึงสองแม่
เออเห็นแล้วคนชนะเราบัดที่นี่เอาคนที่ชนะก็คือสองเป็นกรรไกรนะครับส่วนคุณเป็นกระดาษคุณแพ้นะครับเอาภายในห้าวินาทีเป็นเกมบอกใบ้ทายคำโอ้สิบวินาทีนะครับ
อย่าไปเถียงเขา เอ้า เขาชนะดิเด่น
เออเล่นแล้วเด้อกูปวดฉี่
ห่วย หาเอ้ย
เอา มาปวดยังย้ำนี้มาเนี่ย
อ้าว ปวดย่ำไหนกับฉีฉีย่ำนั่นเอา
ปวดฉี่
ปวดแม่มซุมือนะมึง มันเห็นมาหาแม่มันอย่างมึงหูขี่ก็ได้
ปวดบ่เลี้ยงย่ำเว้ยเอาเกมบอกใบ้ทายคำนะครับคนหนึ่งใบ้คนหนึ่งทายถ้าตอบไปได้ภายในสิบวินาทีให้บอกว่าอ่านนะครับเกมจะเดินไปเรื่อยๆคำแรก
อ่า
เริ่ม
เอาดีๆนะ สี่ขา
เสียกันเด้อนายกหมู
สี่ขา
สี่ขา
เออ
อ่าคนเล่นไพ่ อะไร
สี่ขา
อ่ากับแก้
เรียกว่ากับแก
อะไร
เป็นสัตว์มีสี่ขา
อะไรล่ะ
สัตว์ตัวดำๆมีสี่ขา
ตัวดำๆมีสี่ขา
อ่า
อ๋อควาย
หมดเวลาเจ้าว่าด่าข่อยอย่างนี้
กูจะด่าแม่มึงอย่างกูตอบ
มันบ่ถึก
อีหยังล่ะสัตว์
เจ้าเบิ่งนั่น
อุ้ย มึงคือบ่เห็นง่วงจังสิให้กูแน่นี่
เห็ดม่วงเจ้าของแม่โคล่ะ
ตอกย้ำกู
อ่ะทีมต่อไปเชิญครับ
เฮ้ยตอบบ่ถึง
ไปเบอร์
สี่ขาคนเล่นไพ่ขันวะ
มึงอย่ามาเยอะ
อยู่บ้านกูอยู่บ้านกูอยู่บ้านปลาไหลนางเหล่นแต่ละหกขาผู้เลย
มึงอย่ามาย่อเย้ยกูได้อีหนองไหล
บ้านกูแห้งบ่มีหอนมองสีนั่งหุ่นน่ะ
อาถามมาหลอด
เออ
เกมเริ่มครับ
โอ้ยไม่นิดเดียวเว้ย
ง่ายบอก
เอ้ย
ถาม
เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของคนเรา
เออ
ฟังดีๆ
ต้น
ดำดำ
ต้นบอกเออ
ต้นด้วยคอควาย
คอกวย
ดำดำยาวๆมีขนปลายแหลมแหลม
ดำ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 ยาวๆมีขน
เออ
ขึ้นต้นด้วยคอควาย
ใช่ว้าย
กระเทยกระเทยแถวบนรัดผู้จักเบิร์ดที
ฟังดีๆดำดำยาวๆมีขนปลายแหลมแหลมตอบ
กูเคยอมอยู่
ว้าย ตอบ
หมดเวลา
เฮ้ย
หมดเวลาแล้วสมน้ำหนาแน่
อีผีมึงเบิ่งได้เป็นหยัง
ดำดำยาวๆมีขน
เออ
เออ
คุบ
บ้านแม่งผ้าอมคิว
กูว่าเป็นสีเก่ง
คุณยาย
ฮะ
มีสมองหน่อยนะครับ
ว่าย อย่าว่าฉันไม่มีสมองนะฉันนี่นะเป็นคนที่สมองเยอะที่สุดตื่นเช้ามาออกหอตาผมนะกู
โอ้ยหนักก็เอินขี่ตา
นี่
เชิญนั่งครับภายในสิบวินาทีนะครับคุณยายครับทำเวลาให้ได้นะครับ
คอยคอย
ฮะ
คอยเอง
เกม
มึงติ
เออคอยเอง
เริ่มครับ
มึงตอบดีๆนะอีโนนราศี
เออ
นี่แหละแห่ง
อ่าอันนี้ง่ายมากมึงดูกู
อ่ะ
นี่
เครื่องบินเครื่องบิน
เครื่องบินแม่มึงติ บอแมนทำไม
เครื่องบินตกเครื่องบินตก
เออแม่มึงแหละตายคนหนึ่งอยู่นี่หัน น้อยกว่านั้นอีก
น้อยก็ นกนกนก
ถูกแล้ว
อ่า
อ่าอันนี้นี่นี่นี่
นกหี
มันบอแมนเอาไหม นี่นี่
นกบินขวบหี
นี่บอแมนอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
มันเป็นยังไง
อีกนิดเดียว
หมดเวลา
โอ้ยอีปอบมึงเอ้ย มึงลองดูนั่นน่ะ นกแต่แต่ อันนี้มันยัง
นก
อันนี้
แต่
เออนี่
แต่
มึงก็มาตอบทันที
โอ้ยอยากไอตอบ
โอ้ยเนาะ
มาเบอร์กู
อีหลอดอีหาเบ้อ
หา
กูจะมาอยากเห็นนกโขนบินความหีแต่
มักเยาะเย้ยคนเนาะมึงนี่เนาะ
มึงอย่าตอบเพื่อเขาได้อีหลอดพี่ปึก
ระวังสิบวินาทีเริ่มครับ
ไว้หลอด อันนี้แค่ง่ายครับ
ง่ายบอก
เป็นอวัยวะในร่างกายมนุษย์ ขึ้นต้นด้วยตอเต่า
ต่อเต่า
มีสองงีมมีขนด้วย
เออ
เละๆมีหูอยู่บนกลาง มีสองงีมเละๆมีหูอยู่บนกลางมีขนอ้อมด้วย
ตอบได้อยู่บ่
ตอบได้
อีมันบ่อยาก
ตอบ เละๆมีสองงีมตอบ
เออ เออ
ตอบได้
ตอบ
แต่กู
เวลา
โอ้ยอีฝ่าพาปากมึงมึงสิตอบอย่างหลอด
เอา
นะ
มึงสิตอบมาจะได
แต่
โอ้ย
โอ้คิดมากเนาะมึง
มีสองงีมแหล่ๆมีขนมึงเบิ่งนู่นน่ะนะ
ใช่ มีผู้หนึ่งตอบถือกู
ผู้ใด
ฟังแม่นอาจารย์แม่น หน้าดากทอง
มาคุณยาย
นะ
ทำเวลาให้ได้นะครับภายในสิบวินาทีไม่งั้นไม่รับรางวัลนะครับ
มึงเอาดีๆนะกูจะเอารางวัลไปฝากผัวกู
เออผู้ใดอ่ะ
คุณยายฟังให้ดีภายในสิบวินาทีถ้าไม่